สวัสดีพี่น้องที่รัก คนเราถ้าลงรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตแล้วก็นะพี่น้องนะ เราก็จะไม่มีวันทำผิดพลาดเป็นแน่ แต่ที่เรามีปัญหากันอยู่ในโลก ทุกวันนี้ก็เป็นเพราะความสามารถในการรับรู้ว่าอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของคนเราในโลกใบนี้ ได้คลาดเคลื่อนไปจากความจริงไปหมดแล้วนะสิพี่น้อง ความจริงในชีวิตคนเราที่เกิดมา หรือที่พระสร้างเราให้มามีชีวิตกันอยู่นี้ คือการอยู่ร่วมกันด้วยความรัก อยู่ด้วยกันในพระเป็นเจ้า อยู่ในความรักที่เป็นองค์พระเป็นเจ้า นั่นเป็นความจริงแท้ประการเดียวที่ยิ่งใหญ่ และสำคัญที่สุด ในการที่พระทรงสร้างเราทั้งหลายให้เกิดมาใช้ชีวิตกันอยู่ในโลกใบนี้ ไม่ใช่ความรู้ว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูก เป็นสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ดีที่สุดมีอย่างเดียว คือการมีกันและกัน นั่นสำคัญกว่าการมีความรู้อื่นใดทั้งหมด การมีความรู้อื่นใดทั้งหมดนั้น จะต้องมาช่วยเสริมการมีกันและกันนี้เท่านั้นพี่น้องที่รัก แต่เป็นเพราะบาปกำเนิดนั่นเองทำให้ความสามารถในการรับรู้ถึงความจริงข้อนี้ ได้ถูกบดบังไปด้วยความจองหอง การมีตัวเองมากเกินไป เป็นความหลงลืมที่ไม่อาจจะต้านทานได้ ไม่ว่าจะพยายามกันแค่ไหนที่จะหวนกลับมาหาพระ มาพยายามมองให้เห็นความจริงข้อนี้ ว่าคนเราจะต้องอยู่ร่วมกันให้ดี มีความรักใคร่ปรองดองกัน เป็นหัวใจสำคัญของการมีชีวิตอยู่ของตน ทุกคนต้องมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะทำให้คนอื่น มีชีวิตของเขาอยู่ได้ ต้องทำอย่างนั้น เพราะมีใจรักในการมีคนอื่น สามารถจะมีชีวิตอยู่ร่วมกันกับตน ให้เขา สามารถจะมีชีวิตอยู่ร่วมกันกับตน ไม่ใช่เอาแต่ใช้ชีวิตเพื่อให้ตัวเองสามารถจะมีชีวิตอยู่ของตัวได้เพียงคนเดียวก่อน แล้วคนอื่น จะมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ ก็ไม่ให้ความสนใจใดๆทั้งสิ้น หรือ ถ้าจะให้ความสนใจ ก็จะต้องรอให้ตัวเองอยู่ได้ก่อน แล้วถึงจะไปคิดถึงคนอื่นทีหลัง ไม่สามารถจะทำได้เหมือนอย่างเก่าแล้ว ที่จะใช้ชีวิตของตัว เป็นดังท่อนฟืนในเตาไฟ เพื่อหุงหาอาหารมาเลี้ยงดูคนอื่นให้มีชีวิต นี่คือบาปกำเนิดที่มีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์ในโลก เพราะฉะนั้น จึงทำให้ความสามารถในการรับรู้คุณค่าที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่เกิดมานี้ หายไป คนเราไม่รู้กันแล้ว ว่าการอยู่ร่วมกันนี้ คือหัวใจในการใช้ชีวิตของตน แต่ทุกคนเอาแต่นึกว่าจะต้องทำให้ตัวเองอยู่รอดให้ได้ เฉพาะตัวเองเท่านั้น ไม่มีการนึกถึงคนอื่นอีกแล้ว หัวใจสำคัญในการใช้ชีวิตของคนเราในโลก ได้ถูกเปลี่ยน จากการมีกันและกัน ไปเป็นการมีตัวเองไปเสียแล้ว และเมื่อคนเราเกิดพยายามอยากจะกลับมามีคนอื่น ด้วยความคิดว่าอยากจะทำดีเพื่อสังคม ก็กลายเป็นเพียงความพยายาม ที่จะคิดถึงคนอื่น แบบมนุษย์ที่คิดกันเองว่าอยากจะดีต้องทำอย่างนี้เท่านั้น ต้องทำอย่างนี้ตามความคิดของตัว คนเดียว เท่านั้น หาได้ย้อนกลับไปเอาความคิดเดิมที่พระ สอดใส่เข้ามาในธรรมชาติมนุษย์แต่แรกเริ่ม ดังนั้นความคิดในการทำอะไรเพื่อสังคมของคนในโลก จึงไม่ได้เอามาจากการดลใจของพระ ซึ่งเป็นหัวใจเดียวเท่านั้น ไม่มีหัวใจที่คลาดเคลื่อนไปจากความจริงเดิมหลายหัวใจ คนเราจึงต่างคนต่างความคิด ต่างคนต่างก็มองการทำอะไรเพื่อคนอื่น ด้วยความคิดของตัวเองคนเดียว ทำให้ความจริงแท้ ในการอยู่ร่วมกัน ที่เราเคยมีในสวรรค์กับพระ เมื่อต้องมาอยู่ในโลกตามความคิดของมนุษย์ จึงคลาดเคลื่อนกันไปหมด ทุกคนต่างมีความคิดของตนว่าการอยู่เพื่อคนอื่นนั้น ที่ถูกจะต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ยัดเยียดความคิดในการอยู่ร่วมกันของตนนั้น ให้คนอื่นจะต้องยอมรับไปด้วย ด้วยเหตุผลสองประการนี้คือหนึ่งบาปกำเนิดทำให้คนเรา ลืมความจริงที่สำคัญว่าคนเราจะต้องอยู่เพื่อกันและกันไปหมดแล้ว และสองแต่เมื่อคนเราลืมหัวใจสำคัญที่เที่ยงแท้นั้นไป ครั้นพอจะมาอยู่ด้วยกันก็เกิดอยากจะทำอะไรเพื่อสังคม กลับขึ้นมาอีก อ้างว่าจะได้ทำสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเพื่อคนอื่น ให้ดูว่าตัวเองได้พยายามจะเป็นคนดี ผลปรากฏว่าความพยายามจะทำเพื่อสังคมนั้น กลับยึดเอาหลักการเพื่อสังคม ตามความคิดของแต่ละคน ที่ไม่ตรงกันไปเสียหมด ไม่ใช่หลักการความคิดเพื่อคนอื่นที่เคยมีหลักการเดียวของพระเป็นเจ้า อย่างแต่ก่อน แต่กลายเป็นหลักการความดี ที่ คนที่คิดจะทำอะไรเพื่อคนอื่น คิดอ้างกันขึ้นมาเองว่า เพราะฉันหวังดีนะ เพราะฉะนั้นฉันจะต้องถูกเสมอ เวลาที่คนเราต่างคนต่างอ้างกันอย่างนั้น ว่านี่ฉันทำเพราะฉันหวังดีนะ ความหวังดีของฉันจะต้องถูกเสมอ เพราะฉันทำด้วยความหวังดี มันต้องดีกับคนอื่นอย่างแน่นอน แต่เขาลืมไปแล้ว ว่าความหวังดีของฉัน ไม่จำเป็นจะต้องดีเสมอไปสำหรับคนอื่นก็ได้ ทำไมไม่เอาความหวังดีที่อยู่ตรงกลางจริงๆ ที่พระเป็นเจ้าเคยเป็นผู้กำหนดเพียงพระองค์เดียว ก็คือความรักที่เรามีต่อคนอื่นมาใช้กันล่ะ การมีกันและกันน่ะ ทำไมถึงเอาแต่ความหวังดีของตัวคนเดียวอย่างนั้น ความนึกคิดในการอยู่ร่วมกันให้ได้ อย่างที่เคยมีในสวรรค์ มันหายไปไหนหมด ในเมื่อคนเราต่างคนต่าง แย่งกันหมด ต่างแย่กันไปหมด เพราะบาปกำเนิดอย่างนี้ เรายังคิดไม่ออกอีกหรือว่าคนเราควรจะต้องยอมอ่อนให้กันให้มากๆ อย่าเอาแต่ความคิดของตัวว่าฉันหวังดี แล้วก็จะหักด้ามพร้าด้วยเข่าอย่างเดียว เพราะฉันหวังดีนี่นา เขาก็จะต้องยอมรับในสิ่งที่ฉันตั้งใจจะทำให้เขา พี่น้องเห็นไหมว่าคนเราในปัจจุบัน เรียนสูงนะ แต่รักพ่อแม่ไม่เป็นแล้ว รักพ่อแม่ไม่เป็นกันแล้ว โตขึ้นมาหน่อยก็จะต้องเอาให้ได้อย่างใจ ฉันคิดว่าฉันถูก ฉันเรียนมาสูง พ่อแม่ไม่รู้อะไร ทุกคนโง่หมด พูดจาแต่ละคำมีแต่อวดว่าตัวเองรู้สารพัด ไม่เหลือความสุภาพถ่อมตนอีกแล้ว คิดแต่ว่าโลกนี้ตัวเองใหญ่คนเดียว แต่ก็ทำเป็นสุภาพยกมือไหว้แค่ตามมารยาทกันนะ ไหว้สวยซะด้วยพี่น้อง แต่ในใจเนี่ยจองหองสิ้นดี คิดแต่ว่าตัวเองถูก คนอื่นต้องฟังฉัน ใครไม่ฟัง ถือว่าผิด ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้น ในชีวิต เรื่องพี่เรื่องน้อง เรื่องความสัมพันธ์ การให้เกียรติคน การนับถือคนอื่นว่าเป็นคนเท่ากัน ไม่สำคัญเท่ากับความรู้ที่ฉันมี ฉันเรียนจบมา ด้านนั้นด้านนี้ ฉันรู้ มากกว่าคุณนะ คุณมีอะไรบ้าง อ๋อ ก็แค่นั้น ไม่เท่าไหร่ นี่ เขาคิด กับคนอื่นอย่างนี้ เวลาที่ เขา คุย กับคนอื่น เพราะฉะนั้น เขาหวังดี เขาฉลาด เขาหวังดี ทุกคน จึงจะต้อง ยอมรับ ความรัก ความหวังดีของฉันเท่านั้น เพราะฉันรัก และหวังดี ฉันจึงมีสิทธิ์ที่จะบอกให้พวกคุณทั้งหลาย ทำอย่างที่ฉันบอก ถ้าไม่ทำ ถือว่าพวกคุณผิด นี่ คนพวกนี้เป็นอย่างนี้กันไปหมด พวกเขารักพี่รักน้องกันไม่ได้ ทุกหย่อมหญ้าทุกสังคมมีแต่เรื่องไม่ยอมกัน ต่างคนต่างจะเอาแต่ความถูกต้อง ที่เรียนรู้มา มันต้องเป็นอย่างนี้ ทุกคนใช้วิชาที่ตัวเองเรียนมา เพื่อจะพิสูจน์ว่าตัวเองถูก อีกคนหนึ่งผิด และจะต้องยอมทำตามที่ตัวเองบอกทุกอย่าง ที่จริงก็เป็นอย่างนี้มาทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละ ไม่ใช่เพิ่งจะมาเป็นวันนี้เสียที่ไหน คนเรา มองว่าการยอมคนอื่น เพราะเห็นแก่การอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง เป็นเรื่องโง่เขลาเบาปัญญาไปหมด คนเราต้องไม่ยอมคนอื่น ต้องยึดความถูกต้อง เพราะว่าเราหวังดีต่อสังคม เราไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีซะหน่อย ที่เราทำ ก็เพราะว่าเราหวังดี เพราะฉะนั้นอย่ามาว่าอะไรเรานะ เรารักพ่อรักแม่นะ ที่เถียงนะ เรารักนะ เรารัก พวกพี่ๆนะ ที่เรา ไม่ค่อยจะเคารพอ่ะ ที่จริง เรารักนะ เรานับถือนะ ก็เรา ใช้วิชา ที่เรารู้มากกว่า มาสอน พวกพี่ๆอยู่นี่ไง อ้าว แล้วความถูกต้องที่ว่าน่ะ มันความถูกต้องในความคิดของใคร ของคุณ หรือของทุกคน แล้วมันรับรองความถูกต้องได้จริงไหม และถ้าคนอื่นเขา ไม่ถูกอย่างที่คุณว่าจริง คุณก็จะเอาให้ได้ตามความถูกต้องของคุณอย่างนั้นเท่านั้นใช่ไหม คุณมีวิธีอะไรดีๆบ้างไหม นอกจากจะบังคับเอาให้ได้อย่างใจคุณ หรือหรือหลอกล่อสังคมจะเอาให้ได้อย่างใจคุณอย่างเดียวเท่านั้น คุณไม่มีวิธีอะไรที่จะค่อยๆทำดีๆกับคนอื่น เพราะว่าคุณรักเขาเลยหรือ คุณจะหักหาน้ำใจกันอย่างนี้ หรือ จะเอาแต่ หลอก ล่อ สังคม อย่างนี้ เท่านั้นใช่ไหม ความตายของพระเยซูเจ้าไม่ได้สอนอะไรคุณเลยใช่ไหม การที่เราจะยอมอะไรคนอื่นเขาบ้างน่ะ เพราะเห็นแก่ความเป็นพี่น้อง ที่คนเราควรจะต้องฝืนทน รอเวลากับคนอื่นเขาบ้างน่ะ เพราะยังไงโลกใบนี้ เราก็รู้กันอยู่ว่าไม่ใช่ ก็เราก็รู้ดีกันอยู่ไม่ใช่หรือ เราก็รู้ดีกันอยู่ ว่าไม่ใช่ที่ที่เราจะมาทำอะไรให้สมบูรณ์ครบครันไปหมด หัวใจสำคัญที่คุณลืมกันไปหมดแล้ว ก็คือการอยู่ร่วมกันด้วยความรักน่ะ ถ้าเรายังทำอะไรให้มันดีสมบูรณ์ไม่ได้ แต่เราก็ยังทำตรงนี้ได้อยู่ คือทำเท่าที่จะทำได้ไปก่อน เพื่อการอยู่ร่วมกันให้ได้ อะไรที่เรายังทำไม่ได้อย่างใจเรา เราก็ยอมอดใจของเราไว้ ไม่ใช่จะเอาแต่ผลดีเลิศ ในทางความรู้ ความสามารถ ตามที่คุณเรียนมา แล้วบอกว่าทำเพราะหวังดี ก็ในเมื่อ พระบอกแล้ว ว่า โลกนี้ ไม่ใช่ที่ ที่จะมาทำอะไร ให้ดีเลิศ ดีที่สุด แต่พระอยากให้เรา อยู่ร่วมกันได้ ก่อน อยู่อย่างมีกันและกัน ให้ได้ ไปก่อน แล้วเราจะมีพระพรแห่งสวรรค์ ความสมบูรณ์ ครบครัน ภายนอก ไว้รอโลกหน้า โลกนี้ ให้อดใจรอกันและกัน ไปก่อน ถ้า มัน ยัง ไม่ได้ ตามความถูกต้อง ที่ร่ำเรียนมา การยอมอดใจเพื่อคนอื่นอย่างนี้นะ มีอยู่ในความคิดคุณบ้างไหม กางเขนของพระเยซูเจ้าอย่างนี้นะ คุณคิดจะแบกกันบ้างไหม คุณนึกว่าไอ้ที่คุณทำกันน่ะ ฉลาดนักใช่ไหม คุณไม่รู้หรือ ว่าความฉลาดที่คุณคิดนั้นน่ะ ดูเหมือนว่าจะฉลาดกันนะ แต่ในความเป็นจริง มันคือความโง่เขลา เพราะมันทำให้คนเรา อยู่ร่วมกันไม่ได้ อยู่อย่างนั้นกันแล้วมันไม่มีความสุขนะ มีแต่ความขัดแย้ง เอาแต่ ไปขัดคนอื่นเขา พูดอะไร ก็ขัดคอคนอื่นเขาไปหมด มีแต่ตัวเอง ต่างคนต่างมีแต่ตัวเอง ทำไมไม่ลองวิธีของพระดูบ้างเล่า มันอาจยังไม่ได้ผลสมบูรณ์ในโลกนี้ก็จริง แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของสวรรค์แท้ได้นะ ว่าไหม แต่ไอ้ที่แต่ไอ้สิ่งที่คุณทำทำกันอยู่นี่นะ มันไม่ได้เรื่องตั้งแต่ในโลกนี้ มีแต่ความขัดแย้ง และโลกหน้า ก็จะยิ่งแย่กว่านี้ไปอีก ก็จะยิ่งแย่ไปกว่านี้อีกนะ พ่อว่าพี่น้อง จดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง บทที่หนึ่ง ข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบห้า พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ